ต้องสวัสดีพี่น้องชาวเอนดูโรนะครับจากหลาย ๆ ที่นะครับ
พลังใบครับพลังใบครับ
เตรียมชื่อด้วยนะครับ
อันนี้ร่วม
ค่ะซ่อมแซมเมรุค่ะ
เส้นทาง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตก็คือ
Where you from?
สีแดงนะครับ
ลี่
สี
ผู้ใหญ่ลี่ ว้าว
เยอะมากครับวันนี้ แล้วกลุ่มหลง
Midnight,
กลุ่มหลงนี่ต้องหลงแน่ๆเลยครับผมว่า นะ
come and pick me up, no headlights.
สถานสวยงามมากครับ
เดี๋ยวทีมเราเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวอยู่รอช่วยเดี๋ยวช่วยดึงแป๊บเดียวหมด แต่ดูแล้วไม่น่าช่วยมั้งขึ้นกันได้อยู่แล้ว
สองใช่ไหมเฮีย
สอง
End of you. It's been a while since I have even heard from you. I should just tell you to leave, 'cause I know exactly what it is, but I just go round and round each time. You got that James Dean daydream.
พี่เอกนะครับ แล้วก็พี่
โยครับพ่อลำปางแม่เชียงไฮ้
โอ้เป็นลูกครึ่งว่ะ
ลูกครึ่งเมียงครับเมียงเมียง
<laughs>
Down, we come back every time, 'cause we never go out of style. We never go out of style. You got that long
มีซีนด้วย เอ้าหักไปแล้ว
white t-shirt, and I got that in your face.
อย่าไปหยอง เดี๋ยวระบบหมดลงเฟซอายก็ถึงไหนถึงนั่นนะ
พูดอะไรดูดอกยางผมด้วย
เดี๋ยวมึงก็ ขี้เกียจเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮียบอกว่าเสียระบบแล้วครับ
เสียหมดเลยแก ขี้ควายเลยมึงอะ
Oh yeah, takes me home. Lights are off, he's taking off his coat.
เสียงมันได้
I said I heard. Says funny but true, but I stop thinking about you and I said I've been there too a few times. You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip plastic thing that you like.
จะไปไหนก็ไปได้ แต่ถ้ามาได้เพราะเมียยังไม่ด่า
We never go out of style.
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ
Back white t-shirt, and I got that good girl face and a tight little.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับผมกำลังเดินทางไปที่อำเภอทัพทันนะครับ เพื่อนๆที่รับชมในช่อง TR Max77 ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เราเจอเพื่อนแล้วครับ เส้นทางเดียวกันครับวันนี้เรามีนัด meeting ไปขี่รถวิบากกันนะครับที่วนอุทยานเขาหลวงเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่แหละครับความบันเทิงเริ่มแล้วฝนมาแล้วครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วครับเราน่าจะมาถึงกันแล้วนะครับตรงนี้ฮะ เราจะหาที่จอดได้ไหมเนี่ยสวัสดีครับพี่นพ
ครับสวัสดีครับ
จอดรถไหนอ่ะ
นะจอด
สวัสดีครับ
จอดตรงนะครับมีที่จอดอยู่
โอเค
เข้าไปได้อยู่
ตอนนี้เรามาถึงในงานแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับวันนี้พี่นพเอา เจ้าม้าขาว ฮัสควาน่ามานะครับนี่โอ้โห คือซื้อมาจอดนะครับคันนี้ ค่าตัวก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ 350K นะครับสวัสดีครับน้องม่อนนะครับ บัดดี้ยังไม่มาครับรอบัดดี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข็นกันนะครับบัดดี้สองคนนี้ อันนี้ก็เป็นกลุ่มพี่ๆหลายๆคนนะครับ นี่เรารวมตัวกันที่บ้านเลขที่7นะครับ เป็นร้านกาแฟ มากัน เยอะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียนกันตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับป๋า
วันนี้พร้อมวันนี้ไม่หนี
ฮะ
วันนี้พร้อม
ไม่หนีใช่ไหม
วันนี้ไม่หนี วันนี้สู้ตาย
วันนี้สู้ตายนะ ไม่เจอกันนานเลยครับ
ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย
ที่มัน พูดคุยกันก่อนเลยนะครับต้องก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่น้องชาวเอนดูโร นะครับจากหลาย ๆ ที่นะครับ ที่มาร่วมงาน
นี่คือชุด
ที่รบกวน
มื้อเที่ยงนะครับ
ก็ดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ก็มาเยอะพอสมควรนะครับกำแพงสุโขทัย พิษณุโลก จากกรุงเทพก็มีอยุธยาก็มาสระบุรี ขออภัยถ้าเอ่ยชื่อไม่ถูกนะครับ
นี่มัน
แจ้งอย่างนี้ว่าเราๆเป็นระเบียบนะครับเส้นทางวันนี้ก็ไม่ยากไม่ง่าย
สวรรค์ชัด
นะครับ
ๆนะครับเราก็ทักทายเพื่อนๆหลายๆคนเรายังไม่รู้จักกันนะครับ
ด้วยกันออกมา
พลังใบครับพลังใบครับ
ด้วยนะครับ
อืม
ป๋าบีพลังใบ
สวัสดีครับ
เป็นน้องของพี่บีม
อ๋อพี่บีมน้อง
เอครับ
อ๋อ
พี่ชายชื่อเอ
อ๋อ เดี๋ยวครับ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือพลังใบครับพลังใบครับอันนี้ร่วม
ค่ะซ่อมแซมเมรุค่ะ
บริจาคครับ150ขอบคุณครับ
สองใบขอสองใบ
ขอสองใบ
ขออนุญาตปรบมือให้น้องบอยหน่อยครับผมกับน้องกระสุนนะครับสองคนที่ทำทาง นะครับ นะครับ เส้นทาง นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็คือ
น่าจะ
ตอนขี่ออกไปจากตรงเนี้ย เบาๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะมีลูกค้าที่อยู่ตรงร้านอาหารนะครับก็ขี่กันไปต่อๆกันไปเป็นแถวๆแล้วกันนะครับพอไปถึงถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายออกมา
สวัสดีครับ Where are you from?
From England.
Where do you live?
ถ้าใครจะไป
Nice to meet you.
ไปเชื่อมกัน
I'm Max.
นะครับ
Yes.
Lee.
ฮะ
Lee.
ลี ผู้ใหญ่ลีว้าว <laughs> ผู้ใหญ่ลี โอเคสวัสดีครับ
ยาฆ่าเชื้อโควิด
หัวหน้าตาครับ
ครับผม
แคปชั่นครับ จู่โจมอย่างนี้เราอะ
จะไปไหนก็ไปได้แต่ถ้ามาได้เพราะเมียยังไม่ด่า
สยามครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนิดอุตส่าห์หนีเข็นอ้อยมานะเนี่ย หนีงานมาเลยนะครับ อะไรอ่ะพี่โย
หักไปแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย เราไปทักทายสอทอตุ้ยกันหน่อยนะครับสวัสดีครับพี่เกต
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับเจอกันอีก
โอ้โหเจอกันแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็หลายคนก็กำลังจะเริ่มออกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันนะครับ
เราก็จะมาฆ่าเชื้อโควิดกันครับ
กรึ๊บ มันทำให้ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเราจะเลี้ยวกันตรงนี้นะครับ เลยฮะ เยอะมากครับวันนี้ เริ่มเข้าสู่ ทางไซเคิลแล้วครับ แล้วกลุ่มหลง นี่ต้องหลงแน่ๆเลยครับผมว่านะ เดี๋ยวเป็นทางไซเคิลก่อนครับไม่ยากครับทางเส้นทางนี้ เนี่ยข้างหน้าเป็นอะไรครับทำไมขึ้นช้าจัง
เขาแบบเขาหยุดพักอะเหมือน แตกๆมาเลยแตกๆมาเลย แตกๆมาเลยครับแตกมาเลย
เราจะดันครับ ล้มไปหนึ่งคันนะครับมันต้องลอดไม้ไผ่นะตรงนั้นนะ ดันขึ้นมาได้แล้วครับ ดันขึ้นแล้วก็ดันลงครับ
ไปไหนมาพี่ ผมนึกว่าอยู่กับหลง
<laughs> หลงอีกไกลเลยอะ มาแล้วครับใช่กลุ่มพวกเราหรือเปล่า
เนี่ยบักกะนีที่ติดหม้อเนาะ ความอยู่ ยิบหายผมได้ดันขึ้นเลยยิบหายเมื่อกี้เนี้ยไปปุ๊บเจอบักกะนี
ความไหลลงล่างเลยนะ
นั่นไงพี่หนึ่งใช่ปะ
สายเอนดูโรเราจะรู้กันดีครับว่า เส้นทางเนี่ยมันจะต้องมี หลงมีเลยครับ โอ้โหเส้นทางสวยงามมากครับ <laughs> นี่แหละครับเส้นทางเอนดูโรมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ผมกับเสี่ยสุดอยู่ตรงร่องน้ำนี่แหละครับ
จะมีน้ำตกนะน้ำไหลตามร่องน้ำมาตลอดระวังด้วย
ไปเลย มาแล้วป๋าเองมาแล้ว อ้าวไปแล้ว ป๋า ไอ้เติมเยอะไปเติมเยอะไป
ลานหินมันต้องเทคขึ้นครับที่รถมาติดกัน อะไรก็ไม่น่ามีปัญหาเราเคยขี่ขึ้นลานหินอยู่แล้ว
10 ลิตรก็10 โลครับมัน
มันคืออะไรครับ ยาวเป็น หางว่าวเลย
ว2แพนด้าว2
อีกฝั่งหนึ่งมัน พื้นไม่เต็ม
ครับ
ครับก็ต้องช่วยกันดึงนะครับงั้น
โอ้โห
ยาก
สู้ไหมครับพี่ อย่าไปท้อนะ ไม่ยากไม่ยาก เขาบอกนะ
ครับผม
เขาบอกว่าไม่ยากครับ
ไม่ยากแต่ไปไม่ได้เฉย
เริ่มหิวข้าวแล้ววะ พี่อยู่ที่ไหนนะ
ผมอยู่ดอนเมืองครับ
ดอนเมืองเหรอโอ้โห
เนี่ยถ้าไม่มีข้างหลังนะพี่กลับไปแล้ว
ไม่ให้กลับ
ขวางไม่ไว้หมดเลยนะ
นั่นแหละ เอาไม่ให้กลับ หลายคนก็ขึ้นไปได้แล้ว มันจะมีสองขยักเนาะ เราจะขึ้นได้กันแล้วเนี่ย
ก็ ส่งนิดนึงแล้วก็เปิดตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เฮียว2เฮียว2
ว่าไงครับ
เฮียขึ้นไปสุดยังครับ
ยังครับตอนนี้อยู่ประมาณสัก หน้านี่ประมาณ30กว่าคัน มันเป็นลานหิน เดี๋ยวทีมเราเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวอยู่รอช่วยเดี๋ยวช่วยดึงแป๊บเดียวหมด แต่ดูแล้วไม่น่าช่วยมั้งขึ้นกันได้อยู่แล้ว
ไม่มีคำว่าไกลสำหรับนักเดินทาง
เอา เสียโชคสวัสดีครับต้องการมือตึงพอดีเลย สองใช่ไหมเฮีย
สอง เติมเลยเติม เยี่ยม ไปก่อนครับใจเย็นครับพี่แม็กครับ ขอยิ้มหวานๆหน้ากล้องหน่อย พี่แม็ก77ครับฝากกดติดตามช่อง TR Max 77เฮ้ยเยี่ยมมากเลยช่างสุดยอด เติมกว่านี้ดิเติมกว่านี้ดิคันเร่งอ่ะ เอ้ยทับขาทับขาทับขา เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรรู้ปะ อ๋อ
ตรงนี้มันขึ้นได้ไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ต่อไปครับ โชค300พี่บ่าวครับพี่บ่าวครับโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหจะโยกยก สองแต้มพี่บ่าวสองแต้ม เติมเลยเติมเติมเติม ต่อไปครับเสี่ยอาร์มครับ ดัง ไป เงาะรถออเยอะละไป เอนดูโร100 โลครับเสี่ยอาร์ม เอนดูโร100 โลครับ ปล่อยยันครับปล่อยยัน หลายคนก็บอกว่าน้องๆบอกหวีเลยนะครับ ที่นี่เขาหลวง จังหวัด นครสวรรค์ สนุกครับมันมาก
แอมจอดรถ ลงมาช่วยยกรถหน่อย
ถ้าได้ล้มแต้มหนึ่งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะมาอีกใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะมาอีก ไปกันต่อครับโอ้โห ทางยากๆไม่ล้มครับ มาล้มตอนลงเนิน เรามาทะลุทางดำแล้วครับ ไม่รู้ว่าจากนี้จะไปทางไหนต่อ เราโผล่มา ถนนดำแล้วนะครับ โอ้ยถึงน้ำแล้ว เจอน้ำสักที เห็นนะบอกว่าตรงนี้จะขึ้นเขาหลวงแล้วนะครับ เป็นไรล่ะ นะครับน้องม่อนครับ แก้มือครับ
เนินหอดูไฟ
เนินหอดูไฟ นี่นะครับหอดูไฟ
ไปไหนน้องอันนี้หลอกต่ำต้องใหม่ส่งใหม่น้องส่งใหม่ดีกว่าเชื่อพี่ ถ้าอย่างนั้นเหนื่อย
ไปเทคใหม่ไปเทคใหม่อย่าฝืนเดี๋ยวมันจะปิ้น
มันจะหาว
นี่นะครับเจอ พี่อยู่กำแพงนะครับพี่อะไรครับ
เอกครับ
พี่เอกนะครับแล้วก็พี่
โยครับ
พี่โยนะครับอยู่ลำปาง
ลำปางครับ พ่อลำปางแม่เจียงไฮ้
โอ้เป็นลูกครึ่งว่ะ
ลูกครึ่งเมียงครับเมียงเมียง
<laughs> มาแล้วครับอีกคันหนึ่ง ม่อนครับม่อนม่อนน้องม่อน น้องม่อนครับ โอ้ ยังรอ มีซีนด้วยเอาหักไปแล้ว
อะไรวะไอ้
ทางสู้ให้หน่อยตอนนี้อยู่ไหนแล้ว ทอนว2ทอนว2
สบายสบายแบบนี้ สบายสบายสบายเลย โอ้โห
ขึ้นมานะครับรถค้างเนินอยู่ ข้างล่างอย่าเพิ่งขึ้นมานะครับ
เอาใหม่ดิอย่าไปยอมอย่าไปยอมเอาใหม่
อย่าไปหยอง เดี๋ยวระบบบด ลงเฟซอายเขาถึงไหนถึงนั่นนะ
<laughs>
หู DNA
พูดอะไรดูดอกยางผมด้วย
ทิวทัศน์นะครับทิวทัศน์นะครับ
เดี๋ยวมึงต้องมึงกี่เกียร์เฮียอะไรเนี่ยเกียร์สองมึงตบหนึ่งขึ้นมาแล้วตบสองมาเลย หนึ่งก็ฟรีทิ้งหมดเลยดิ
เฮียบอกว่าเสียระบบแล้วครับ
เสียหมดเลยแก ขี่ควายก่อนมึงอะ
ได้แล้วได้แล้วบอล
ครับน้องว่านครับเป็นไงครับ
หนุกดีครับบางคนหลุด
<laughs> คนหลุด
เขาเรียกว่าบางคนหักเขาไม่ได้ บางคนหักเปิดยกหน้าบางคนหักครับว่างั้น
ให้รถมันไล่เบาครับ
อะไรเบา มาเว้ยหลายพ่อเว้ยหลายพ่อ
ไม่ได้ครับถ้าขึ้นไม่ได้เดี๋ยวพ่อตก
อ้าวเสียงใครขึ้นไลน์หน่อยนะ
เกียร์เบาไป
ก็ไปยูเทิร์นแล้วก็ใส่มาเลยอะ
take ใหม่ take ใหม่ อันนี้ครับ ไม่ใช่ครับ250ครับ โอ้ โอ้ขึ้นได้แล้วได้แล้วทิวทัศน์ครับทิวทัศน์ครับมีเป๋เป๋แล้ว
ทิวเอ้ยนิดเดียวเองเนี่ย
ได้เสียงมันได้ ว้า
นั่นแหละนั่นแหละนั่งไม่ยอมลุกนั่งไม่ยอมลุกเอาไปกินนะครับ
โอ้ รับจบครับรับจบ เฮีย นี่ครับเฮียนิรันดร์รับจบครับจบมาแล้ว3คันครับ คันนี้จะเป็นคันที่4แล้วครับ มาแล้วครับ WR 155รับจบโดยเฮียนิรันดร์ครับ ดูซิว่า จะขึ้นได้ไหม มันต้องอย่างนี้ นครสวรรค์ครับ อำเภอโกรกพระ ไปกันแล้วหรือ ตอนนี้เราอยู่ที่ หอดูไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 6:35 นะครับ ไปกันต่อครับ ครับนี่ก็เพื่อนๆก็จะกลับกันแล้วนะครับ เอาแล้ว รถใครติดครับ <laughs> ตอนกลางวันเรากู้รถวิบากครับ ตอนเย็นเรากู้รถกระบะครับนี่ <laughs> เออ พอแล้วพอรถสทพอรถสทพอ